โอลิเวีย ฮัสซีย์ จูเลียตอมตะ จาก Romeo and Juliet สิ้นลมอย่างสงบหลังต่อสู้มะเร็ง สิบหก ปี โอลิเวีย ฮัสซีย์ โอลิเวีย ฮัสซีย์ นักแสดงชื่อดังชาวอังกฤษที่เป็นที่รู้จักไปทั่วโลกจากบทบาท จูเลียต ในภาพยนตร์สุดคลาสสิกเรื่อง Romeo and Juliet เมื่อปี หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบแปด ได้จากโลกนี้ไปอย่างสงบเมื่อวันที่ ยี่สิบเจ็ด ธันวาคมที่ผ่านมาขณะอยู่ที่บ้านในอ้อมกอดของคนที่เธอรักด้วยวัย เจ็ดสิบสาม ปี ข่าวการเสียชีวิตของเธอได้รับการยืนยันผ่านบัญชีอินสตาแกรมของครอบครัว ซึ่งได้โพสต์ข้อความอาลัยถึงเธอว่าฮัสซี่เป็นคนที่มีความอบอุ่นเต็มเปี่ยมไปด้วยสติปัญญาและมีน้ำใจอันบริสุทธิ์คุณสมบัติเหล่านี้ทำให้ทุกคนที่ได้รู้จักเธอเกิดความประทับใจและจดจำเธอได้เสมอ เธอใช้ชีวิตอย่างกล้าหาญมาตลอด สิบหก ปีที่ผ่านมาในการต่อสู้กับโรคมะเร็งเต้านมที่เธอได้รับการวินิจฉัยตั้งแต่ปี สองพันแปด ความแข็งแกร่งและจิตใจที่ไม่ยอมแพ้ของเธอเป็นสิ่งที่สร้างแรงบันดาลใจให้กับผู้คนมากมาย โอลิเวีย ฮัสซี่เริ่มต้นเส้นทางในวงการบันเทิงตั้งแต่อายุยังน้อยด้วยความสามารถที่โดดเด่นเธอได้รับบทบาท จูเลียต ในภาพยนตร์ Romeo and Juliet ขณะมีอายุเพียง สิบห้า ปีภาพยนตร์เรื่องนี้กำกับโดยฟรังโก เซฟิเรลีและเป็นผลงานที่ได้รับการเสนอชื่อเข้าชิงรางวัลออสการ์ บทบาทจูเลียตไม่ได้เพียงแต่ทำให้เธอเป็นที่จดจำแต่ยังทำให้เธอได้รับรางวัลอันทรงเกียรติถึงสองรางวัลได้แก่รางวัลเดวิด ดิโดนาเตโลและลูกโลกทองคำซึ่งถือเป็นจุดเริ่มต้นที่สร้างชื่อเสียงให้กับเธอในฐานะนักแสดงคุณภาพ การจากไปของเธอคือความสูญเสียครั้งใหญ่สำหรับวงการบันเทิงและผู้ที่ชื่นชอบผลงานของเธอทั่วโลก แต่ความทรงจำเกี่ยวกับเธอและผลงานที่เธอสร้างไว้จะคงอยู่ในใจของทุกคนตลอดไป